إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่ศรัทธาแล้วทุกท่าน ชุกรต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังทรงไว้ชีวิตเราให้อยู่ในช่วง ในวันศุกร์ที่เป็นเวลาที่ดีที่สุด ในรอบสัปดาห์และเราได้มารวมกันที่จะทำอิบาดัตต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันศุกร์แห่งนี้เราจะได้มาร่วมรับฟัง คำนาซีฮัตรับฟังข้อตักเตือนที่จะสร้างความยำเกรงให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่รักทุกท่าน เราได้ผ่านช่วงเวลาในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐมา วันนี้ถ้าเราดูในปฏิทิน islam แล้ว ก็อยู่ราวประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ของเดือนชาวาลนั่นหมายความว่าอีก สองถึงสาม วันที่เราจะได้อยู่ในเดือนนี้ และสำหรับใคร ที่ยังไม่ครบ ในการปฏิบัติอามัลในเรื่องของปอซอหรือถือศีลอดซุนนะห์ในช่วงเดือนชาวาลนั่นก็คือ ถือศีลอด ซิตตะอายามินัชชาวาลสิท ถือศีลอดหกวันในช่วงเดือนชาวาลนี้ก็เหลือเวลาอีกวันสองวันที่เราจะให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะเราจะได้ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้กล่าวให้กับประชาชาติ ได้ทำเป็นแบบอย่างนั่นก็คือใครก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และต่อด้วยหกวันในเดือนชาวาลเขาเสมือนการถือศีลอดของเขานั้นกัสยามุดดะฮรีเสมือนเขาถือศีลอดหนึ่งปีเต็ม นี่คือความประเสริฐของการถือศีลอดในช่วงในช่วงเดือนชาวาลดังนั้นอีกเวลายังมีอีกนะครับ หนึ่งถึงสอง วันก็พยายามที่จะให้ครบสำหรับใครที่ยังไม่ครบสำหรับพี่น้องที่ทำครบสมบูรณ์แล้วก็ยังมีการถือศีลอดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นซุนนะห์ต่างๆในการถือศีลอดนั้นก็สามารถที่จะทำได้อินชาอัลลอฮ์ ในวันนี้เองในคุตบะห์ที่กับผมจะนำพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่น้องก็เกี่ยวเนื่องจากอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนของเราวันนี้ยังไม่ครบหนึ่งเดือนเต็มถ้าเราประเมินว่าเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาแล้วนั้นเราได้ทำการงานได้ทำหน้าที่ได้เก็บเกี่ยวผลบุญมากน้อยแค่ไหนแล้วเราต้องมีการประเมินพี่น้องครับทุกๆองค์กรทุกๆการงานในชีวิตของเรานั้นจำเป็นที่จะต้องมีการประเมินผลจำเป็นที่จะต้องมีเกณฑ์ตัวชี้วัดว่าสิ่งที่เราได้ทำไปนั้นมันได้ผลมากน้อยเพียงเท่าใดเราจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอิบาดัตในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานั้น เราทำมันสำเร็จหรือไม่ การงานของเรานั้นเป็นที่ถูกตอบรับหรือไม่อันนี้เป็นคำถามให้กับพี่น้องทุกคน เราเป็นผู้ที่ฟาอิซีนผู้ที่ชัยชนะสำเร็จหรือเราเป็นคนที่คอซีรูนเป็นคนที่ ขาดทุน เป็นคนที่ไม่ได้ ประโยชน์ใดๆจากอิบาดัตในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานี่คือคำถามเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องทวนคิดอยู่เสมอเพื่อประเมินตัวเองว่าที่ผ่านมานั้นเรา ได้เป็นผู้ที่อิบาดัตของเรานั้นถูกตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วหรือยัง พี่น้องครับก่อนที่เราจะไปทบทวนตัวเองก่อนที่เราจะมุฮาซาบะห์ตัวเอง มี เงื่อนไขบางประการที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับการทำอิบาดะห์ อันเป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรา นั่นก็คือเงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานของเรา ชูรูตอัลอิบาดะห์นะครับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานตอบรับอิบาดะห์ของเรามีแค่อยู่สองข้อครับพี่น้องประการที่หนึ่งคือเราปฏิบัติ อิบาดะห์นั้นๆด้วยความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอบุดุลลอฮะมุคลิสฟะอบุดุลลอฮะมุคลิศอนละฮุดดีนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้นะครับในซูเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่สองพวกเจ้าจงสักการะบูชาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวอย่างบริสุทธิ์ใจ นะครับอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นไม่ถึงไม้ไม่มีการชิริกไม่มีการตั้งภาคีไม่มีการโอ้อวดใดๆในการทำงานของเรา อันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองการงานของเราจะถูกตอบรับ อิบาดะห์ของเราจะถูกตอบรับ ด้วยประการที่สองเป็นเงื่อนไขนั้นก็คือ เราปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นแบบอย่างให้กับเราหรือไม่ อิตบาอุสซุนนะห์นี่คือสิ่งที่เราจะต้อง รู้เบื้องต้นในการที่เราจะประเมินและทบทวนในสิ่งที่เราทำมาตลอดในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา ประการที่หนึ่งอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองต้องอิตบาอุสซุนนะห์ต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีในภาคของโดยเฉพาะในภาคของการปฏิบัติอิบาดะห์ ที่เป็นศาสนกิจ เราจะต้องปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีอย่างเคร่งครัด พี่น้องที่รักทั้งหลาย หลังจากที่เราทราบ กฎเกณฑ์เงื่อนไขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานของเราแล้วเราก็ควรที่จะ มาทบทวนมุฮาซาบะห์การงานของเราซึ่งวันนี้ก็ผมจะนำเสนอตัวชี้วัด บางส่วนซึ่งมันมีหลายตัวชี้วัดมีหลายเกณฑ์ที่เราจะสามารถวัดและประเมินผลว่าการงานของเรานั้นเป็นที่ตอบรับแล้วหรือยัง แต่วันนี้ห้าข้อ สิ่งที่จะมานำเสนอกับพี่น้องว่าตัวบ่งชี้ ไม่มีใครที่จะมาจะมาฟันธงจะมาตัดสินพี่น้องได้พี่น้องจะต้องประเมินตัวเองนะครับประการที่สอง หลังจากที่เรามีความมุ่งมั่นตลอดเรารู้แล้วว่าเรา ในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยเราขยันเรามีความมุ่งมั่นมุมานะห์หมั่นเพียรในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ต้นรอมฎอนจนจบ ประการที่สองคือ ในขณะที่เราทำอิบาดะห์นั้นเราไม่คิดที่จะกลับไปทำสิ่งที่ผิดบาป เราไม่คิดที่จะกลับไปทำมักซิยะห์อีก ท่านอิหม่ามยะฮยาบินมุอาซอัลรอซีท่านได้กล่าวไว้ว่า ซึ่งท่านเป็นอุลามะสลัฟท่านหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่กล่าวอิสติฆฟาร์ ด้วยลิ้นของเขาด้วยหัวใจของเขา และเขามีความหวัง นะครับเขามีความหวังที่จะกลับไปทำผิดบาปหลังจากรอมฎอนผ่านไปแล้ว เขาอิสติฆฟาร์ครับ ด้วยหัวใจและลิ้นแต่ในขณะเดียวกันนั้นเขามีความหวังที่จะกลับไปทำผิดเขามีความหวังลึกๆว่าเออเดี๋ยวหลังรอมฎอนไปฉันก็จะกลับไปทำสิ่งที่เป็นมักซิยะห์อีกสิ่งที่เป็นความผิดเดิมๆซ้ำๆอีก ซึ่งท่านอิหม่ามท่านอิหม่ามอัลรอซีบอกว่าการงานของเขาจะไม่ถูกตอบรับในสิ่งที่เขาได้ทำในเดือนรอมฎอน พี่น้องที่รักทั้งหลายประการที่สาม ตัวชี้วัดหนึ่งประการตัวที่สามนั่นก็คือมันจะเกิดความดีหลังจากความดี มันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มความดีหนึ่งมันก็จะไปสืบต่อเนื่องอีกความดีหนึ่งเมื่อเราทำความดีในเดือนรอมฎอนถูกตอบรับมันก็จะมีความดีตามมาในช่วงเดือนอื่นๆและทั้งชีวิตของเราที่ใช้ชีวิตตลอดเวลาก่อนที่เราจะข้ามพ้นแล้วก็ไปเจอรอมฎอนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือความดีที่เกิดหลังจากความดี ตัวที่สี่ คนที่การงานของเขาถูกตอบรับในเดือนรอมฎอนนั้นเขาจะรักและชอบที่จะทำความดีและเขาจะรู้สึกรังเกียจ และไม่ชอบในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายเป็นมักเสียตต่างๆเป็นสิ่งที่มุงกัร แม้กระทั่งตัวบุคคลเขาก็จะรู้สึกรักคนที่ทำความดี เมื่อกี้เราพูดถึงในแง่ของพฤติกรรมภาคปฏิบัติแม้กระทั่งบุคคลที่ทำความดีคืออะฮ์ลุลอะฮ์ลุลค็อยรคนที่ทำความดีเขาก็จะรู้สึกรัก และอัศฮาบุลมุอาซีเขาก็จะรู้สึกเกลียดคนที่ทำความไม่ดีทำสิ่งที่ชั่วร้ายก็จะรู้สึกรังเกียจไปด้วยมันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้กับคนที่การงานของเขานั้นถูกตอบรับในช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา และข้อที่ห้านั่นก็คือผู้ที่กล่าวอิสติฆฟาร์เป็นจำนวนมาก อัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมนะครับในการอิสติฆฟาร์ในแต่ละวันของเขานั้นเป็นจำนวนหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในการละหมาดนอกละหมาด หมายถึงหลังละหมาดวิริดหลังละหมาดแล้วก็ในชีวิตประจำวันของเขาอย่างไรเขาก็จะมีการอิสติฆฟาร์อยู่เสมอ นี่คือห้าตัวชี้วัดที่เราพอจะสามารถมุฮาซาบะห์ตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเราหรือไม่ แต่มันไม่ใช่มีเพียงแค่ห้าข้อนี้เพียงจะนำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ซึ่งมีตัวชี้วัดหลายๆตัวอีกหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากผู้ที่การงานของเขานั้นถูกตอบรับโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็หวังว่าพี่น้องจะเป็นหนึ่งในผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตอบรับการงานของเราอินชาอัลลอฮฺบารักัลลอฮุลีวะลากุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد พี่น้องผู้ร่วมญุมอะห์ที่เคารพรักทุกท่าน สิ่งที่เราจะต้อง ทบทวนอยู่ตลอดนั่นก็คือความดีของเรานั้นหลังจากที่เราทำอิบาดะห์ไปว่ามันจะถูกตอบรับหรือไม่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะเป็นสิ่งที่เราจะประเมินตัวเองและเราได้พัฒนาในการทำอิบาดะห์ของเราครั้งต่อไปด้วยไม่ว่ามันจะเป็นการมันจะเป็นการประเมินตัวเองไม่ว่าจะเราจะทำอิบาดะห์ใดๆก็ตามใน islam เราจะถือศีลอดซิยามเราจะ ละหมาดกิยามุลไลล์เราจะซอดากอฮ์ เราจะไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็ตามเราต้องกลับมาทบทวนว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น ถูกต้องสมบูรณ์ตามเงื่อนไขในศาสนากำหนดแล้วหรือยัง นี่คือสิ่งที่เรามาทบทวนและสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องควรคิดและทบทวนในเรื่องของความดีอันเนื่องจากว่าความดี มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง นำไปใช้ในอาคิเราะห์โลกหน้า สิ่งที่เราได้ทำทุกวันนี้สิ่งที่เราได้ปฏิบัติทุกวันนี้เหมือนเสมือนเราว่าเรากำลังใช้เงินสกุลบาทที่เราใช้ ความสะดวกสบายเราสามารถซื้อเงินซื้อซื้อด้วยเงินใช่ไหมพี่น้องเวลาซื้อของ ใช้ต่างๆอำนวยความสะดวกตัวเองด้วยเงิน ด้วยสกุลบาทแต่เมื่อใดที่เราไปในมาเลเซียเราก็ต้องใช้เงินริงเกตเมื่อเราไปที่ ประเทศสหรัฐอเมริกาเราก็ต้องใช้ ยู เอส ดอลลาร์หรือเราไปที่ ประเทศซาอุดิอาระเบียเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเงินริยาล มันเป็นเงินสกุลเงินที่ต้องใช้ความสะดวกอำนวยความสะดวกของเราในโลกดุนยาแห่งนี้แต่ละประเทศแต่ละพื้นที่เช่นเดียวกันครับเมื่อเราไปโลกอาคิเราะห์เราก็ต้องจะต้องใช้เงินในสกุลที่อาคิเราะห์นั่นก็คือซอวาบ ผลบุญนั่นเองซึ่งมันเกี่ยวข้องกับความดีที่เราทำในดุนยาแห่งนี้ดังนั้นเราจะต้องมีการทบทวนมุฮาซาบะห์ในสิ่งที่เราได้ปฏิบัติคุณงามความดีให้มากที่สุดเพื่อเรานั้นจะเป็นผู้ที่ พอพระทัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر وانصر إخواننا في كل مكان وفي سوريا وفي فلسطين وفي كل مكان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.